ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ จากกรณีที่มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ เพื่อนๆบอกว่าไฟช็อตบริเวณขั้วฟิวส์นะครับของ เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เพื่อนๆบอกว่ามีสายไฟสามสายนะครับ เอ๊ะผมก็ยังงงๆอยู่มันสามสายยังไงนะครับ เดี๋ยว อ่าจะนะครับพาเพื่อนๆไปทำการต่อนะครับ ในเมื่อ อ่าฟิวส์มันขาดมันเปื่อยมันละลายนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวจะสอนวิธีการต่อนะครับ ดังอย่างที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในตระกูลเวฟหนึ่งสองห้า นะครับ นี่ก็คือสายไฟที่นะครับอยู่ภายใน U-Box นะครับเพื่อนๆสายไฟที่อยู่ภายใน U-Box ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมองเห็นแค่สามสายตรงนี้นะครับ สามสายตรงนี้มี แดงดำดำแล้วก็แดงนะครับเพื่อนๆ นะครับ มันเป็นฟิวส์สองชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟจากขั้วแบตตรงที่พันผ้าเทปไว้ นะครับ ทีนี้นะครับในเมื่อสายไฟมันขาดเราจะมีวิธีการต่ออย่างไรนะครับ สายไหนเข้าตรงไหน นะครับของชุดฟิวส์นะครับเพื่อนๆนะครับ อันดับแรกเลยให้เพื่อนๆทำการไล่วงจรไฟก่อนนะครับ เริ่มจากที่แผ่นชาร์จก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆที่แผ่นชาร์จ นะครับอ่าก็คือเพื่อนๆได้ถามเข้ามานั่นแหละนะครับว่า ถอดขั้วแบตแล้วรถดับ นะครับ ถอดขั้วแบตแล้วรถดับต้องเปลี่ยนแผ่นชาร์จไหม นะครับ อันนี้ยังไม่ฟันธงว่าเกิดจากแผ่นชาร์จจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่า อ่าแผ่นชาร์จเสียหรือว่าตัวอื่นมันเสียนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับ พอสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆเอามิเตอร์มาวัดที่สายสีขาว นะครับ สายสีขาวที่หน้าแผ่นชาร์จนี่แหละนะครับเพื่อนๆสตาร์ทแล้วก็ให้ทำการเร่งรอบเครื่องให้สูงไว้ก่อนนะครับ ตั้งไฟไปที่ เอ ซี ห้าสิบโวลต์นะครับเพื่อนๆ เอ ซี ห้าสิบโวลต์นะ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆอ่านค่ามิเตอร์นะครับ ถ้าไฟขึ้นมาอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าระบบไฟชาร์จขึ้นมาจากขดลวดข้างล่างนะครับ ไฟชาร์จขึ้นมาจาก ชุดมัดไฟแสดงว่าไฟชาร์จขึ้นมาปกติ นะครับ มาถึงแผ่นชาร์จแล้วนะครับเพื่อนๆพอไฟชาร์จมาถึงแผ่นชาร์จแล้วเราวัดที่ อ่า เอ ซี ห้าสิบโวลต์นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไฟสายสีขาวขึ้นมาจากขดลวดชาร์จเนี่ยจะเป็น ไฟกระแสสลับนะครับเพื่อนๆเป็นไฟกระแสสลับนะครับ ก็คือใช้มิเตอร์วัด เขียวนะครับ เขียวกับขาวนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นของ Honda นะ สายขาวเป็นสายไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นเวฟหนึ่งสองห้านะครับสายไฟมันจะขึ้นเส้นเดียวนะครับเพื่อนๆขึ้นมาจากมัดไฟเส้นเดียวก็วัดเส้นนี้แหละเส้นสีขาวคู่กันกับเขียวนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านั้นก็คือเป็นตระกูลโนวงโนวาอะไรนะ มันจะขึ้นมาสองสายนะครับเพื่อนๆจะขึ้นมาเหลืองกับขาวนะครับ อ่าเหลืองก็คือไฟแสงนะครับทีนี้ถ้าเป็นเวฟหนึ่งสองห้า นะครับเป็นเวฟหนึ่งสองห้าโซนิกอะไรประมาณนี้ไฟมันจะขึ้นมาเส้นเดียว พอไฟขึ้นมาเส้นเดียวแล้วไอ้แผ่นชาร์จเนี่ยมันก็จะแยก นะครับแยกแบ่งแบ่งกระแสให้ไปที่ไฟหน้าสายสีเหลืองอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นให้เพื่อนๆทำการวัดเฉพาะสายสีขาวนะครับว่า ไฟขึ้นมาไหม ถ้าไฟขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เปลี่ยนเปลี่ยนค่ามิเตอร์นะครับเพื่อนๆเปลี่ยนค่ามิเตอร์นะครับเพื่อนๆเอามาเป็น ดี ซี นะครับ ดี ซี นะครับเราจะวัดสายแดงนะครับเพื่อนๆเราจะวัดสายแดงนะครับ แดงคู่กับเขียวครับรอบนี้เป็น ดี ซี นะครับเป็นไฟ ดี ซี นะครับก็คืออ่า ดี ซี ตั้ง ดี ซี ห้าสิบ นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับยี่สิบก็ได้ถ้ามันเป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับก็วัดสาย แดงกับเขียวนะครับเพื่อนๆไฟก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณ อ่า ถ้าเร่งเครื่องนะครับไฟจะต้องมาอยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับอยู่เกณฑ์เฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่ โวลต์ขึ้นไปนะครับถึงจะเรียกว่าไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆในกรณีที่เราใส่แบตเตอรี่นะ นะครับเพื่อนๆนะครับ ไฟสายสีแดงตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ไฟสายสีแดงเส้นใหญ่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้แหละนะครับนี่นี่นี่ นะครับมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ ไฟสายสีแดงนะครับเข้าไปที่ฟิวส์นะครับเข้าไปที่ฟิวส์ นะครับเห็นไหม ไฟสายสีแดงจะเข้าไปที่ฟิวส์นะครับฟิวส์ ฟิวส์ตัวสิบห้าแอมป์นะครับเพื่อนๆฟิวส์ตัวสิบห้าแอมป์นะครับเข้าแล้วก็ออกไปชาร์จที่แบตเตอรี่นะครับเข้าแล้วก็ออกไปชาร์จที่แบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับนี่ฟิวส์สิบห้าแอมป์นะครับเพื่อนๆ นะครับ โดยที่นะครับ ไอไฟชาร์จตัวนี้ที่ออกมาจากแผ่นชาร์จนะครับไฟชาร์จที่ออกมาจากแผ่นชาร์จมันจะมาถึงตรงนี้ถูกต้องไหมนะครับมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นสามแยก นะครับเพื่อนไฟมาจากแผ่นชาร์จมาถึงตรงนี้ ส่วนหนึ่งวิ่งไปที่ฟิวส์แล้วก็ไปชาร์จลงแบตส่วนหนึ่งมันจะวิ่งมาที่สวิตช์กุญแจ นะครับพอไฟวิ่งมาที่สวิตช์กุญแจนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจปั๊บไฟมันก็จะออกมานะครับ อ่าก็คือไฟชาร์จเนี่ยนะครับไฟชาร์จตัวนี้นะครับเส้นนี้นะครับ เส้นแดงที่มาจากแผ่นชาร์จนี่แหละนะครับ ไฟชาร์จตัวนี้ไปเข้าที่สวิตช์กุญแจนะครับ ออกจากสวิตช์กุญแจเป็นสี ดำแดงแดงดำนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เข้าแดงนะครับไฟเข้าแดงนะครับ ไฟเข้าไปที่สวิตช์กุญแจสายสีแดงแต่ไฟเวลาเปิดสวิตช์ไฟออกมาจะออกมาเป็นแดงดำนะครับไอแดงดำตัวนี้นะครับ ไอแดงดำตัวนี้นะครับมันก็จะมาโผล่ที่นี่นะครับ ไฟออกมาจากสวิตช์กุญแจมันก็จะมาเข้าฟิวส์สิบแอมป์นะครับ อ่าไฟก็จะออกมาเข้าฟิวส์สิบแอมป์นะครับเห็นไหม แดงดำนะครับ พอไฟมันผ่านฟิวส์สิบแอมป์ไปแล้วนะครับมันก็จะออกมาเป็นสีดำนะครับไฟที่ออกจากฟิวส์สีดำนะครับฟิวส์สิบแอมป์สีดำก็คือไฟที่เราไปใช้งานทั้งระบบนี่แหละไม่ว่าจะเป็นแต่ไฟเบรกไฟเลี้ยว อ่าสตาร์ทมือต่างๆนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือถ้าเพื่อนๆจะทำการต่อก็คือต่อง่ายๆแบบนี้นะครับ มีสายไฟอยู่ในชุดฟิวส์สี่สายนะครับสายสายที่ห้าก็คือสายเขียวเป็นสายกาว นะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆไปทำการต่อแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่านวงจรให้ออกนะครับเพื่อนๆสายแดงนะครับสายแดงเส้นใหญ่เส้นเมนนี้มาจากแผ่นชาร์จพ่วงกันกับชุดสวิตช์กุญแจนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไปชาร์จลงแบตนะครับ อ่า ส่วนสายนะครับ แดงดำนะครับก็เป็นไฟออกมาจากสวิตช์กุญแจนะครับมาผ่านฟิวส์สิบแอมป์ถึงจะนำออกไปใช้งานเพื่อเป็นการกรองระบบอีก ชั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็คือนะครับจุดที่เราจะต้องทำการต่อเพื่อนๆบอกมีสายไฟสามสายแต่ผมเห็นตรงนี้เป็นสี่สาย นะครับสี่สายนะครับ แล้วก็ห้าสายกับสายสีเขียวนะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆไปทำการต่อตามนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ นะครับชุด สายใหญ่นะครับฟิวเมนสิบห้าแอมป์นะครับฟิวเมนสิบห้าแอมป์ นะครับฟิวใช้งานนะครับสาย แดงดำกับสายดำสิบแอมป์นะครับเพื่อนๆนะครับก็ให้เพื่อนๆต่อตามนี้เลยเพราะว่าไอ้ตระกูลเวฟมันจะมีปัญหาสายไฟเวฟยูบ็อกเนี่ยมันจะมีปัญหาสายไฟช็อตอยู่แล้วนะครับถ้า วางของวางเศษเหล็กใส่ข้างใต้มันจะกระแทกกันกระแทกกันไปกระแทกกันมาแล้วมันก็จะช็อตนะครับเพื่อนๆก็ อ่ะพยายามหลีกเลี่ยงอย่าวางของไปทับไปกระแทกสายไฟก็แล้วกัน นะครับเพื่อนๆเอ้า ในเมื่อเพื่อนๆถามมาก็ทำคลิปมาตอบเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ